สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปทำบุญวัดตากแดดนะครับผมตำบลดอนคาอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับผมพิธีงานปลีปิดทองงานปีพร้อมกับพิธีงานเททองหล่อพระไปด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุชมไปด้วยกันนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลวงพ่อมากระซิบบอกเบาๆว่า วัดตากแดดเรายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาร่วมทำบุญกับวัดตากแดด ยินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับหลวงพ่อบอกว่าท่านแวะเข้ามาจะได้รับวัตถุมงคลพุทธคุณธรรมคุณปกปักรักษา จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับกิจกรรมนี้ได้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน ถึงวันที่ 6 เมษายนนะครับพ.ศ. 2567 อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกท่านครับกิจกรรมนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ก็จะมี พิธีลำ ถวายหรือลำพบปะสังสรรค์ ของชาวไทยทรงดำด้วยนะครับผมเป็นภาพที่สวยงาม สาธุร่วมกันนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญทุกท่านครับ งานนี้ก็ได้ความร่วมมือจากฝ่ายบริหารงานท้องถิ่น เจ้าของพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ครูโรงเรียนหรือผู้นำท้องถิ่นต่างๆร่วมใจกันจัดงานกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสด้วยนะครับสาธุสาธุร่วมกันนะครับผม ครับกิจกรรมงานนี้ก็มี การถวายผ้าป่าด้วยนะครับผม ฝ่ายประธานเจ้าภาพต่างๆก็น้อมจิตน้อมใจถวายผ้าป่า เพื่อเป็นทุนสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านญาติสายบุญทุกคนนะครับผม กิจกรรมนี้ไทยก็เอาบุญมาฝากนะครับผมท้ายสุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วจะได้ชมคลิปนั้นก่อนใครๆสำหรับท้ายสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ครับขอล่ำลาไปก่อนขอคำว่าสวัสดีมีชัยโชคดีมีสตางค์ใช้จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุล่ำลาไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมนะครับผมคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับผมกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ชมคลิปนั้นก่อนใครๆด้วยนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย